สบายดี
สบายดี สบายดีและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้เฮาก็ได้ไปรับเครื่องมาจาก มีไส้เนาะพี่น้องซึ่งว่ามีพี่น้อง FC ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากมา ก็คืออันเป็นกระต่าอันนี้เนาะได้รับมาก่อนแล้ว เพราะว่าเป็นต้นไม้พี่น้องเฮาก็เลยฟ้าวไปรับมาเพื่อจะรดน้ำไว้เนาะส่วนสามกล่องนี้เฮาก็ไปหาก็ไปรับมาน้องน้อยเนาะ
แม่น
รับมาตามหลังก็เลยว่าจะมาเปิดพร้อมกันเลยให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะว่าจะมีหยังแหน่พี่น้อง
อืม
ส่วนอันต้นไม้นี่ก็เป็นของพี่นกเนาะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็ได้ฝากเงินค่าของมา หนึ่งพัน บาทเนาะจังใดก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อและสามกล่องนี้ก็เป็นของพี่บอยเนาะพี่น้องจากกรุงเทพมหานครเพิ่นได้ฝากมาให้เนาะอ่าก่อนที่ว่าเฮาจะมาเปิดเฮาก็มีเรื่องสิมาเล่าให้ฟังเนาะพี่น้อง คือมื้อนั้น
อืม
น้องโตเกียวว่าว่าอันตอนที่ไปไทยหั้นเด้ตอนพาน้องน้อยไปไทยครั้งแรกค่ะเนาะน้องโตเกียวว่าจะเอาอ่ามีเรื่องมาเล่าให้ฟัง แล้วมื้อนั้นนะ <laughs> เกือบบ่ได้ไปไทยพี่น้องเลยว่าสิไปแลเป็นอะไรน้องน้อย
ว่าสิพากันไปฮอดด่านแต่เช้าเนาะ และเราไป
แม่น
อั่น เจอตำรวจกักหั้นนะ
แม่น
กักก็บ่แม่นว่าสิกักเทื่อเดียวดอกพี่น้องเอ้ย กักหลายเทื่อแล้วอืม
สามเทื่อนี้แล้ว เทื่อแรกเนาะก็คืออันเทื่อทำอิฐเลยพี่น้องเฮาไปเฮาไปธุระหั้นแหละเนาะตำรวจก็เป่าปี๊ดปี๊ดนี่แหละพี่น้องเอ้ยใจก็ตกไปอยู่ตาตุ่มพู้นแหล้วเนาะจิตใจก็
อืม อืม
<laughs> เพิ่นก็เลยถามถามแบบด้วยน้ำเสียงที่ว่าแบบว่าธรรมดาหั้นแหละเนาะแต่ว่าเฮาก็ย้านหั้นแหละพี่น้องย้านตำรวจเนาะอันเพิ่นเลยถามว่ารถนี่คือบ่มีป้ายทะเบียนเฮาก็ว่าป้ายทะเบียนยังบ่ได้ใส่เนาะพี่น้อง
อืม อืม
แล้วเพิ่นถามว่ามีอันทะเบียนรถบ่แบบเป็นหนังสือนะพี่น้อง มีอันทะเบียนรถอันบ่มีแต่บ่ได้เอามาเนาะพี่น้อง <laughs> บ่ได้เอามาเพิ่นก็ว่าสิไปไสเพิ่นก็ถามเนาะสิไปไสก็เลยว่าเออจะไปอันดอกแคหลุดเนาะพี่น้องก็เลยว่าพาวไปแล้วก็ลืมเอาทะเบียนมา
อืม
ใจดีเนาะพี่น้องตำรวจเพิ่นก็เลยว่าเอ้าไปไปเพิ่นว่าเนาะมาเทื่อสองอีกได้อบัดนี้
อืม
<laughs> มีเทื่อที่สองอีกพี่น้อง อันมีเทื่อหนึ่งแล้วก็มีเทื่อสองเนาะต่อมาก็จอดก่อนจอดก่อนตำรวจเพิ่นว่าจอดก่อนแล้วเป็นอะไรบัดนี้น้องน้อย
อืม เพิ่นก็ได้ถามหาป้ายทะเบียนรถแล้วก็เอกสารของรถเนาะ
แม่น
เราก็ละ
แม่น
เราก็เลยว่าเราลืมว่าซั้นซะ เพราะว่าเราก็ย้านเพิ่นนั่นบ่ปล่อยเรานะพี่น้อง
แม่นย้านบ่ได้ไปแบบ
อืม
อันนั้นเนาะย้านเพิ่นกักไว้อยู่หั้นเลยพี่น้องเพิ่นก็บอกเฮาน่ะ ลงชิดซ้ายแบบเออชิดขวาเนาะลงหว่างอันแคมแคมทางพู้นพี่น้อง
อืม
น้องโตเกียวก็โอ้ยว่าสิได้ไปอยู่บ่มื้อนี้เนาะย้านสิได้อัน อยู่นำตำรวจนี่แหละอยู่อันจอดในร่มต้นไม้หั้นแหละพี่น้องย้านเพิ่นบ่ให้ไปย้านเพิ่นกักไว้เนาะก็โอ้ยเศร้าใจอันนี้ก็เนาะ
อืม แล้วก็รถเราก็เป็นรถที่เราผ่อนมาจากเอื้อยเนาะ
แม่น
เอื้อยก็ซื้อต่อมาจากเขาเจ้าหั้นนะ เป็นมือสอง เราก็ซื้อต่อ อั่น ผ่อนต่อมาเป็นมือสามแล้ว
เฮาก็ แม่นเฮาได้ผ่อนต่อจากพี่สาวเนาะพี่น้อง
อืม
ก็เป็นมือสามบาดนี้ <laughs> แล้วเพิ่นก็ถามบัดนี้พี่น้องถามว่าสิไปไสอีกเนาะเทื่อที่สองค่ะถามว่าสิไปไส
อืม อืม
อันนั้นก็ไปธุระอีกแล้วพี่น้องเอ้ยก็บ่ฮู้ว่าสิบอกเพิ่นจังใดเนาะไปธุระเอาไปถ่ายคลิปผัดคันสิเว้าไปถ่ายคลิปนี่เพิ่นสิฮู้อยู่บ่ไปถ่ายคลิปหยังก็เลยว่าดอกแควรุดนี่นะพี่น้องดอกแควก็รุดอหลีแต่ว่าบ่ได้ไปติดมื้อนั้นค่ะคือพาวเนาะพาวน้ำเวียก
อืม อืม อืม
พาไปถ่ายคลิปหั้นนะพี่น้องเพิ่นก็ถามว่าตั๋วบ่วะตั๋วบ่ <laughs> น้องโตเกียวก็ทงน้อยก็ว่าไปเสียงเดียวกันเราบ่ได้ตั๋วพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่ได้ตั๋วน้องโตเกียวก็ถอดแมสออกมาแล้วก็ให้เพิ่นเบิ่งว่าเออดอกแควรุดอหลีตำรวจว่าคุณตำรวจเนาะเนาะบ่ได้ตั๋วหั้นนะพี่น้องแล้วเพิ่นก็จักเพิ่นว่าจั่งใดก็แล้วเพิ่นว่าจั่งใดแล้วเพิ่นให้ไปพี่น้องเอ้ยเนาะคือแบบหลายเทื่อแล้วน้องโตเกียวก็สิบ่บ่กล้าขับรถนี่เข้าไปในเมืองแล้วพี่น้องวันนี้เนาะบัดนี้ก็สิได้ไปหาอันหยังก็สิได้ไปใส่ป้ายทะเบียนบ่น้องหรือว่าจั่งใด
อืม และ มันบัดแล้วเราเก็บเงินเก็บทองแล้วเราจักพากันไปเฮ็ดหนังสือรถเนาะพี่น้องเราก็ยังบ่รู้ว่าอั่นราคาเท่าใดป้ายรถกับหนังสือรถหั้นนะ
แม่น แม่นคืออืม
บ่ซั้นแล้วบ่สามารถขี่ไปในเมืองได้แล้วเนาะ
แม่นถ้าว่าขี่ไปก็เสี่ยงอีแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราก็บ่ฮู้สิเว้าจั่งใดแล้วเนาะคันเพิ่นกักอีกหั้นนะก็อยากอายเพิ่นอยู่
อืม เอาวันนี้แกะกล่องเลยเนาะบาดนี้
ก็เรื่องนี้แหละพี่น้องที่ว่าสิเล่าให้ฟังเนาะมื้อน่ะไปนั่งอยู่ด่านแล้วเปิดคลิปเปิดคลิปแล้วว่าสิเล่าให้ฟังว่าตำรวจน่ะกักตำรวจอันกักให้อันหยุดตรวจนะพี่น้อง
อืม
และมีอันคุณตำรวจอยู่ด่านเนาะตำรวจลาวนี่นะพี่น้องเพิ่นละย่างมาพอดีก็เลยบ่ได้เล่าให้ฟังเนาะมื้อนั้นก็เลยว่าสิมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้เนาะเอ้าบัดนี้พี่น้องเอ้ยสิมาเปิดกล่องของฝากเลยเนาะบัดนี้อันนี้จากพี่บอยพี่น้องเราสิมาเปิดกันเลย
อืม พี่บอยจากกรุงเทพเพิ่นส่งมาให้คือเพิ่นเคยส่งมาให้เราแล้วเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่น แบบเทื่อทำอิฐเพิ่นก็อยากรู้ว่ามันฮอดแท้บ่เนาะแล้วเพิ่นจั่งลองส่งมาอีก
อืม โอ้ <laughs>
โอ้เป็นต้นไม้พี่น้องต้นหยังเนาะเอาน้องเอาเบิ่ง
อ่าต้นเด้เพิ่นเขียนไว้อยู่นี่เนาะแม่ต้นอินทผลัมพันธุ์บาฮี
เออเอาออกจะออกให้มันดี
อันนี้เป็นต้นอินทผลัมพันธุ์บาฮี
โอ้
งามงามเนาะ
ผลแดงพี่น้อง
โอ้ยจะได้ปลูกแล้วบัดนี้เนาะ
อ่าน้องน้อยเอ้า
แม่จะเอาน้ำยดใส่ยดใส่เนี่ย
อืม
อืมคักเนาะ
คัก
คือต้นหวายเลย
เออ
คือต้นพร้าวน้อยแล้วมันบ่คือ
ได้บาฮีธรรมดากับบาฮีผลแดงเนาะบาฮีเลส
โอ้ คือกัน
บ่อ่าน่าจะแซ่บมั้งเนาะเพื่อนพันธุ์นี้
อืม นี่นะพี่น้อง
พันธุ์อันบาฮีเลสนี่เราก็ยังบ่เคยกินพี่น้องที่ว่าบาฮีเลสอันสีแดงเนาะ
อืม
ตอนนั้นเราไปซื้อมานะเป็นบาฮีสีเหลืองเนาะ
แม่จะเอาน้ำยดใส่อีกออก
อันนี้
ราคาแพงเติบได้
ไม่เอานี่จิกออกไปแล้วก็จังยอดแม่มาวันนี้สิมาแกะกล่องที่สองกันเลยพี่น้อง
ราคาก็ถือว่าแพงเติบเนาะที่เราถามเพิ่นนะ
ค่าส่งบ่ อืม
ต้นต้นเนี่ยนะพี่น้องเราเคยถามว่าเราอยากได้มาปลูกเนาะมันมันแพงอะนะ
โอ้ แม่นต้นเป็นแสนก็มีแล้วน้องเนาะ
แสนห้าสิบพันกีบตัวนี้
บอต้นที่ว่าพร้อมเป็นมากเลยนะพี่น้องเพิ่นเอามาขายแบบเพิ่นมาแบบเพิ่นก้นให้ทั้งต้นใหญ่ๆเลยคือแสนกว่าบาท ถามอยู่วันเฮาไปซื้อเนาะ
ต้นซ้ำต้นมะพร้าวเฮานี่ต้นละแสนบาท
แม่น
อื
ต้นละห้าหมื่น
ม
สี่หมื่นห้าหมื่นก็มีเพิ่นวะ
เอ้าตัวนี้ก็มีอีก
อ้าว ต้นอย่างน้อย
ต้น
บาฮีลูกสีสีเหลือง
อ๋อเอาออกจากนั้น
อ่ะเอาออกเลย คิดว่ามีแต่สีแดงเนาะ
เพราะว่า เพิ่นเดินทางมาไกลเนาะ
แมน
อืม นี่โอ้ต้นบ่ได้คือกันเด้อแม่
เออคนละอย่างเลยนี่
เอออันนี้ใบอันนี้ผัดเป็นใบน้อยๆเนาะ
อืม
นี่
โอ้หลายพัน
เดี๋ยวแกะก่อนพี่น้องตัวนี้
สา สามารถปลูกได้ในเขตร้อนคือเฮานี่นะ
บ่
แม่น
อืม
โอ้คักเลยบาดนี้
อ้าวต้นนี้เกือบเป็นเหลือง นี่เอ้าเกือบเหลืองพี่น้องต้นนี้เนาะ
สองต้นต้นละสายพันธุ์เนาะ คักเลยนี่อย่าไปปลูกแถวแถวอันเฮือนเฮานี่แล้วแม่เนาะ
อืม
แมน
มาต่อมาต่อกล่องนี้กันเลย
มาต่อกล่องนี้กันเลยพี่น้องกล่องนี้ก็เป็นของพี่บอยคือเก่าเนาะของเพิ่นฝากมาสามกล่องวันนี้
เอาไว้ก่อน อืม
น้ำหนักกล่องนี้เท่าไหร่น้องน้อย น้ำหนักหกกิโลเนาะ
อ๋อหกกิโล
หกกิโล ช่วงนี้น้ำมันแพงกะค่าส่งก็อยากแพงเนี่ยพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว
แม่น
คือพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งไทยเพิ่นมาเนี่ยก็พาเพิ่นไปใส่น้ำมันเนาะ ใส่ห้าร้อยบาทเข็มบอกกระดิกเพิ่นว่า <laughs> น้ำมันแพงไหมเอ่ยต้องได้ใส่หนึ่งพันบาทเพิ่นว่านะ อันนี้มันหยังเนาะกล่องนี้หกกิโลเนาะ โอ
โอ้พี่น้อง
้
อื
เพิ่นเขียนอันนี้
ม
วิธีดูลูกสุก อินทผลัมสด
อันนี้พี่น้อง
ทานสดจะจิตฝาดเป็นพยาน
แต่ว่ามันก็สิหล่นไปในละน้อยๆหนึ่งเพราะว่าเดินทางมาไกล
อืมนั่นแหละ
นี่แหละแม่นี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 ่
เก็บ เอาชามมาใส่
แช่ตู้เย็นก่อนกินจะเพิ่มรสชาติความหวานพี่น้อง
แม่บีบเบิ่งดู
อืม
บีบเบิ่งบีบเบิ่ง
ไปเก็บซะมีบ่ทงอะหกไม่ใช่ทง
พี่น้อง เนื่องจากว่าของนานฮอตเนาะกะซิมีลูกที่แบบว่า
อืม
อ่านี่นะเป็นดำๆแบบนี้นะพี่น้องมันหล่นเนาะมันน่าจะสุกเนาะเนาะสุก
มัน บ่แม่นเป็นทิศ
เอาไปจาดได้บ่
มันเน่า
ทิศสองทิศโอ้ยได้ต้นนี่
เอาไปจาดอีกอะไรกัน นี่พี่น้องนี่มันหล่นหล่นจากอันนี้เนาะหล่นจากง่านี่พี่น้องนี่
เดี๋ยว เราจะไปล้างแล้วเราจะมาซีมให้เบิ่งเนาะ
อ่า
มันหล่น
อาน้องจับ
อันล่นกับบ่ได้เน่านะนี่
อ่านอ่านดูหาน้องแน่นี่อ่านน้องคนเขียน
ยัง ยังแน่นอยู่เด้อ
ตัวแหน่นก็มีนี่แหน่นแบบนี้ก็มีพี่น้องเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างแล้วมาซีมเนาะแล้วก็เบิ่งอีกก่อนว่ามีหยังแหน่บัดนี้น้องจับก่อน
แน่นอยู่ แน่นอยู่
จับก่อนไหม ตัวนี้
โอ้อันนี้อีหยังเนาะอีหยังนุ่งน้อยนะ
ข้าวเอามาให้ ทดลองก่อนว่ากินได้ไหมชอบไหมสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนน้ำตาลมะพร้าว
เห็นบอกว่าอร่อย
อ๋อเลย
เลยส่งให้กินอีกจ้า <laughs> จากพี่บอย
อ๋อ
อ่าอันนี้น่าจะเป็นน้ำตาลมะพร้าวเนาะพี่น้อง
เคยยังบ่เคยกินนะแม่ตัวนี้เนาะ
อืม
บาฮีเลสยังบ่เคยกิน
อืม
เดี๋ยวสิมาแกะกล่อง ไก่ ไก่ก็ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้นะแม่ต้นเพิ่นนี่
อืมงามเนาะ
แม่น
อืม
มักสีแดง
เว้ยอ่าพี่น้องเอ้ยเป็นน้ำตาลมะพร้าวเนาะโอ
อ๋อ้
แตกเนาะ
ละลาย
บ่ได้แตกแบบ
เออแล้วจะเอาไปล้าง
แบบเหงี่ยงลงขนาดเลยคือมันมันละลายมันซึมออกนี่ยังกินได้คือเก่ามันซึมซื่อๆนี่
อืม แม่น
เออแล้วจะล้างออก
พี่น้องสองกล่องปลาเจ้าเอาไปใส่น้ำหวานพี่น้องเอ้ยแซ่บกับปั่นแจ่วซีฟู้ดเนาะ
แม่น
หอมน้ำตาลมะพร้าวแซ่บ
ห้องว่ะตัวนี้ก็คืออันพันธุ์สีเหลืองว่าเขาเคยซื้อมาให้เจ้ากินนี่แหละ
เออ
บาฮีเหลือง
พันธุ์สีเหลืองกับสีแดงเนาะ
แม่น
โอ้งามนี่
โอ้
ปลูกซับกัน
พี่น้อง คิดว่าน้องน้อยเอ้าอยู่หลุมคือยังหลายแท้พี่น้องนี่
ข้าว เออ มันหล่นดิ
มันหล่น
อืม
อ่าคิดว่ามีแต่อยู่เทิงเนาะอยู่หลุมมันมันเต่งกันนะพี่น้องคือ
แล้วจังเลือกเอาแล้วจังเลือกเอาตัวมันดีอืม
คือมันหล่นแล้วมันลงไปอยู่พื้นและของของที่วางในกล่องนี่เต่งเนาะเต่งแน่
อืม อืม
อืมมีแต่มีแต่ให้เราเลือกเอาเนาะพี่น้องเลือกเอาแล้วก็มาล้างเนาะ
อืม
ตัวที่ว่ายังกินได้อยู่อันนี้กลายเป็นข้าว
ข้าวหยัง
ข้าวไรเบอร์รี่ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับคนเป็นกรดไหลย้อนเนาะพี่น้องให้เพิ่นให้กินนั่นให้กินข้าวเจ้าหรือว่ากินข้าวสวยเนาะอ่าบ่
แม่เบิ่งนี่
นี่หยังอะนะ
แม่นข้าวก่ำบ่นี่พี่น้อง
ว่า
<laughs> ไรเบอร์รี่เอาเป็นสีดำได้ไหมเอ้ย
โลหนึ่งเลยนี่
ข้าวหนึ่งถ้วยตวงน้ำสามถ้วยตวงหนึ่งกิโลบ่
อืม
ป้าอัดแน่นมาวันนี้เลยพี่น้องหนึ่งกิโลเนาะนี่เพิ่นให้มาสองกิโลสองอันแบบนี้เลย
ไปล้างก่อนเด้อ
อืม
อ่ะ
อืม
เดี๋ยวเราจะเอาไปลองกินก่อนเนาะพี่น้องว่าจะเป็นแนวใดเนาะเพิ่นยันเฮาบ่มักเพิ่นก็เลยส่งมาให้สองอันก่อนเท่านั้นเนาะมาให้ซิม
ไปหุงใส่กับหม้อหุงข้าวสาวซุกเนาะ
แม่นสาวสุกหาก็ได้หมอของเขาใหม่มาเนาะพี่น้องเป็นของขวัญวันเกิดเนาะก็บ่เคยใช้เดี๋ยวเราจะเอาลองไปหุงเบิ่ง
หม้อหุงข้าวไทยใส่กับข้าวไทย
แม่น
ว่าจะรสชาติเป็นแนวใด
แม่นกล่องหนึ่งเนาะพี่น้องเป็นกล่องของพี่นกแบบเพิ่นใส่ตะกร้ามาคักขนาดเลยเนาะเดี๋ยวนี่เอาไว้พี่ก่อน
ระบายอากาศคักขนาดเลยบ่เหี่ยวได้นี่บ่เหี่ยว
บ่เหี่ยวเลยเนาะนี่พี่น้องเฮาก็ได้เปิดออกมาแล้วก็หดน้ำเนาะเดี๋ยววันจับออกมาให้เบิ่งพี่น้องจับออกมาให้เบิ่งเนาะ
แต่ละพันธุ์เพิ่นสิเขียนใส่นี่เนาะอันนี้
แม่นห่อยไว้เลย
ปีเตอร์สันตัวนี้
อันนี้พันธุ์อย่างเนาะอันนี้พันธุ์ปีเตอร์สันคือกันเนาะนี่เป็นต้นอะโวคาโดพี่น้อง
อืม
ว้าวต้นเขียวคักเนาะ
อันคือคนที่เพิ่นเคยส่งอะโวคาโดมาให้เรากินหั้นนะ
แมน
พี่นก
ปีเตอร์สัน
อันนี้พิงเกอร์ต้นพิงเกอร์ตัวนี้อะโวคาโดแม่
พิงพิงเคอร์ตันบ่
พิงเกอร์พิงเกอร์
พิงเคอร์ตัน แม่สมบัติพิงเกอร์พิงเคอร์ตันได้นี่นะตัวคอ
อ๋อพิงเกอร์ตัน
พิงเคอร์ตัน
โอ้เขาเจอต้นอะโวคาโดมาปลูกเพิ่มเนาะ
เพิ่นก็มีอันเจียมาบอกนำเนาะพี่น้องว่าเฮาควรปลูกแนวใดแล้วก็อะโวคาโดนี่ควรดูแลรักษาแบบใดเนาะแล้วก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยแนวใดเนาะพี่น้อง
อืม ป้ามีแต่ต้นไม้
มีแต่ต้นไม้
บัดนี้แหละ สิเป็นสวนผลไม้บัดนี้
มาแล้วเฮาสิเอามาปลูกให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะพี่น้องก็เฮาสิไปซื้ออันเอาหนุ่มใส่กระตานี่
เราจะไปล้างก่อนเอามาซิม
น้องเฮาสิใส่กระตาเฮาสิไปซื้อต้นไม้มาเพิ่มแล้วก็ปลูกพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
คือบอกอ้ายเพิ่นกาให้เพิ่นหาเวลาพาไปซื้อต้นไม้ก่อนเนาะพี่น้อง
เป็นได้แม่ดีใจบ่ได้ต้นไม้
อันนี้น้อง
อืมดีใจได้แม่ได้
ได้ต้นไม้มาปลูกแล้วเนาะ
เออเออดีใจแฮง
ของมักพี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮากาล้างมาแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องนี่แดงคักขนาดเลยเนาะเป็นน้ำฝากมาดนเนี่ยเนาะพี่น้องแบบว่าลูกมันก็แบบแบบอาจจะบ่กรอบหั้นนะเนาะ
อืม
แล้วก็มีลูกที่ว่าเสียก็ค่อนข้างหลายอยู่แล้วก็มันหล่นจากมันหล่นจากพวงเนาะพี่น้องตอนนี้ก็
หาดน้อย
<laughs> นั่งไปนั่งมาเตียงหักพี่น้องแก๊กรถไม่ว่าก็เลยได้ลงไปนั่งหลุมพุ่นเนาะเฮาก็เลยนั่งอยู่เทิงนี่นั่งพอสำซาบัดนี้ก็
น้อยเอามาอีกเลย
เอาอยู่บ่
เออ
การ
บัดนี้อืม
หลังจากที่เราลงคลิปไปเที่ยวไทยเนาะก็มีคอมเมนต์ พี พี เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าน้องน้อยมีความประทับใจหยังเกี่ยวกับประเทศไทยมาประเทศไทยครั้งแรกเนาะหลังจากที่น้องน้อยไปฮอดประเทศไทยปุ๊บก็คือได้เห็นแบบความเจริญรุ่งเรืองเนาะแล้วก็มีรถหลายพร้อมพี่น้องเอ้ยข้ามทางก็ยากยากอยู่เพิ่นบอกว่าเวลาที่เราจะข้ามทางให้เราโบกมือสูงๆให้เขาอะเห็นเราอะนะแล้วเขาสิผ่อนให้เพิ่นว่านะ
บ่
อืม
อืมแล้วก็ไปโรบินสันเนาะแต่ว่าค่ารถก็ยักแพงอยู่เด้อพี่น้อง
แม่น
แปดสิบบาท
คนละแปดสิบเนาะน้องโตเกียวก็เลยต่อสองคนร้อยห้าสิบบาทเนาะ
อืม อืม
แล้วเพิ่นก็ถามว่าอยากให้พาไปเที่ยวแบบเหมาจ่ายบ่มื้อหนึ่งแปดร้อยบาทพี่น้องเฮาแหละด้วยความที่ว่าเฮาจะเดินทางไปกลับบ่ได้ไปนอนเนาะเฮาก็เลยว่าบ่บ่เป็นหยังจ้าเนาะ
อืม แล้วก็ไปโรบินสันเนาะต่อไปหั้นก็ภาษาเพิ่นก็คักเนาะเพิ่นเว้าแล้วก็เวลาที่เราไปซื้อของไปซื้อหยังเพิ่นก็ถามได้นะคะถามได้นะครับประมาณนี้นะแล้วก็เราจับของมาเนาะมันแบบว่าเพิ่นสอนเอาหั้นนะ
หึ
จับให้แหน่
อืม
โตเกียวบอกน้องน้อยจับให้แหน่แล้วเพิ่นน่ะได้ยินเพิ่นน่ะมาสอนเอาเนาะแบบ
ไม่ว่าเพิ่นเพิ่นเป็นคนอัธยาศัยดีเนาะพี่น้องคนไทยเป็นคนอัธยาศัยดีแล้วก็ใจดีเนาะพี่น้องแม่น
อืม อืม แล้วก็บัดนี้ขากลับเนาะเอาเรื่องบุฟเฟต์ก่อนซะไปร้านบุฟเฟต์เนาะเราก็ไปตักเอาเพิ่นก็เห็นเรากินเพิ่นก็ยิ้มเนาะ
อืม
ส่วนหลายสิมีแต่คนลาวไปหั้นนะ
ยิ้มเพราะว่าเพราะว่าหยังก็คือเฮาสองคนนี่ตัวน้อยๆพี่น้องพากันกินมากหลายๆเนาะกินทั้งอันหมูกระทะแล้วก็กินอาหารทะเลเบิดทุกอย่างเลยที่ว่าเฮาบ่เคยกินเนาะกินเบิดทุกอย่างเลยแบบเพิ่นก็สิมาเก็บเศษอาหารเพิ่นก็ยิ้มหั้นนะพี่น้องเพราะว่าเฮาน่ะกินหลายเนาะ
อืม อืม แม่น อืม แล้วก็บัดนี้เราสิ บัดนี้เราเดินทางกลับบ้านเนาะบัดนี้บัดเฮาสิไปเข้าที่ตมและน้องน้อยสิเอาบัตรไปเซ็นแต่ก็โตเกียวก็เอาบัตรไปเซ็นเพื่อจำออกตำรวจไปเซ็นของน้องน้อยก่อนเนาะเซ็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป
แม่น <laughs>
ไล่ไปเลยบัตรโตเกียวนะเซ็นแล้วบัตรเซ็นแล้วบัตรอ้าวมาลองเขียนอันนี้ดูสิรถยังไม่มาหรอกว่ะ
<laughs> รถยังบ่มาเนาะเพิ่นให้น้องโตเกียวหัดเขียนอันอันภาษาอังกฤษหั้นนะพี่น้องที่ว่ามีแนบมาในพาสปอร์ตเนาะปกติแล้วเพิ่นน่ะจะเป็นคนเขียนให้แต่ว่าเพิ่นยังให้น้องโตเกียวเป็นคนฝึกฝึกเขียนเนาะเทื่อหน้าจะได้เขียนเองเพิ่นว่า
แล้วก็
เพิ่นก็เลยเอาบิกเอาปากกาให้ให้เราเขียนเองเนาะ <laughs> แล้วเฮาแล้วน้องโตเกียวแหละถามเพิ่นว่าถูกไหมคะหั้นนะเขียนถูกถูกไหมเนาะเพิ่นก็เลยโอ้เก่งมากเพิ่นว่า
อืม แล้วยังยังถามไทยอีกได้วะเพิ่นถือถือถุงน้อยๆนะ
<laughs>
ได้อะไรมาบ้างวะฉันมาน้องน้อยถือถือถุงบักใหญ่บ่เห็นถามจักคำ
ได้อะไร น้องน้อยว่าโอ้ยน้อยใจเด้พี่น้องถือธงบักใหญ่ก็บ่มีคนถามว่ะบัดโตเกียวถือธงน้อยๆพอถามว่าได้ได้อะไรกลับบ้านบ้างเหรอวะ
เซ็นปุ๊บไป
เวลาตลก
ก็บ่เป็นหยังเนาะก็ถือว่าเป็นเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของน้องน้อยก็คือว่าเทื่อหน้าก็สามารถไปคนเดียวได้แล้วเนาะ
แม่น แม่น
อืม
กล้าไปแล้วบ่
กล้าเอาแม่ไปนำ <laughs> เอา
บัดนี้ออกพรรษาเนาะพี่น้องเจอกันประเทศไทยเนาะ
อืม
คือมื้อนี้สาวสุกก็บ่อยู่
เพิ่นไปธุระ
เพิ่นไปธุระเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ดีใจหลายเนาะพี่น้องที่ว่าเพิ่นฝากต้นไม้แล้วก็ข้าวไรเบอร์รี่เนาะแล้วก็ต้นอินทผลัมน้ำตาลมะพร้าวเนาะพี่น้องแล้วก็ต้นอะโวคาโดมื้อนี้ก็รู้สึกดีใจหลายเนาะเราก็จะได้ลองกินข้าวแล้วพี่น้องข้าวไรเบอร์รี่เนาะ
อืม อืม
บ่ฮู้ว่ารสชาติจะเป็นแนวใดน้องโตเกียวก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่นกและพี่บอยหลายๆเด้อก็ขอให้เพิ่นมีความสุขหลายๆแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองร่ำรวยเงินทองเด้อ
ก็ขอบคุณมากๆเด้อแม่ได้ต้นไม้มาปลูกดีใจหลาย อันขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อให้ไปทางใดมาทางใดให้ตลอดปลอดภัยปราศจากจากโรคจากภัยมีแต่ร่ำรวยร่ำรวย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเซโน Family เด้อสบายด
สบายดี
บาย